ไม่เอาตำแหน่งนักโทษอย่างเดียวนะ
พ้นมาแล้วคุณเครือ
นี่ เอาอะไรคะ นั่งตรงนี้เลยเพราะฝั่งนี้ไม่มีคนกิน กินกินเลย
อย่าไม่เป็นไร
นี่ครูจินติดใจแล้วนะนะอ้อ
บอกว่าวันมาอยุธยา
เวลามาอยุธยาถ้าว่างจะมาทานอาหารอีกสักมื้อ
แต่ไม่ใช่อาหารชุดนี้นะ
เขาเปลี่ยนโปรแกรมนะ
เพิ่ม
เอาไว้กินกับมะม่วง
อะไรอ่ะ
ปลาส้ม
ปลาส้มที่นี่เป็นจะเป็นปลาจีนนะอ้วนใช่ไหมปลาจีนอร่อยมาก
กะว่าจะกินขากลับพอเห็นปั๊บอดไม่ได้
อร่อยเลยว่าแล้ว ตลาดต้องชม
ต้องจบใช่ไหม จบไม่ได้นะต้อง
ต้องชมต้องชมต้องชม
ผมไม่ต้องอะไรไหมแก้มเดียวเออสีแก้มก็ตั้งจุกนานแล้ว
อะไรไข่อะเอาไข่อะ
แก้มเดียวก็กินครึ่งวันแล้ว
ชอบกินเนื้อไก่ ว่าถ้าน้ำมันไม่เยอะ คืออะไรสายบัว สายบัว
อ๋อนี่ลวกแล้ว
สัญญาณไม่ดีนะครับ สัญญาณไม่ดี
เขาก็รู้ว่าพาคนแก่มาไง เขาก็เลยเอาผักจิ้มๆให้ ทำก็แก่ต้องทำก็แก่
แกมีประโยชน์นะ อย่างน้อย
แกก็มากด้วยประสบการณ์
อย่างน้อยเข้าไปไม่เสียตังค์เลย
โอ้ยถูกมาก
ได้ป่านนี้ไม่ ออกนอกทางระหว่างทางก็บุญแล้ว
นะว่าปือก็
ไม่ได้ออกนอกทางก็บุญแล้ว นอกทางไปขึ้นสวรรค์ไง อ๋อ อ๋อ ยังอยู่ในทางโลกอยู่